วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวกระเป๋ากันอีกหนึ่งใบเลยนะทุกคน มาดูกันว่าจะเป็นตัวอะไร ชิง นี่นะครับทุกคน ตัวนี้เป็นกระเป๋า NIID นะครับ เป็นกระเป๋าใบเล็กที่ สะพายเหมือนไม่สะพายนะครับทุกคน คือทุกคนจะเห็นนะปกติเวลากระเป๋าเราสะพายเนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะรำคาญพวกสายกระเป๋านะ กับการใส่ชุดบางชุดเลยทุกคน เราเนี่ยก็อยากได้กระเป๋าที่มันสะพายแล้วมันความรู้สึกเหมือนเราไม่ได้สะพายกระเป๋าอยู่นะครับ ซึ่งกระเป๋าส่วนใหญ่ที่เขาทำออกมา ตัวเส้นกระเป๋าเนี่ยมันจะค่อนข้างหนานิดนึงเนี่ยผมยกตัวอย่างให้ดู นี่ ส่วนใหญ่สายกับสายสะพายกระเป๋ามันก็จะเป็นในลักษณะความหนาประมาณเท่านี้นะครับทุกคน เวลาเราสะพายเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกแบบว่าเนี่ย บางทีแบบมันพกของแล้วมันก็หนีบรัดเสื้อเราอย่างเงี้ยครับทุกคน บางคนก็รำคาญ คือผมมันมีโจทย์อยู่ว่าอยากได้กระเป๋าที่มันใช้สะพาย แต่ความรู้สึกเหมือนเราไม่ได้พกกระเป๋านั่นเอง ก็เลยออกมาได้กระเป๋าใบนี้นะทุกคน กับกระเป๋า NIID อ่า Neo Classic ตัวนี้นะครับเป็นกระเป๋าที่ใส่พวกกระเป๋าตังค์มือถือ ที่ชาร์จแบต power bank ต่างๆได้มากมายของที่ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับทุกคน เนี่ย ช่องมันไม่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมารีวิวช่องให้ดู อย่างแรกเลยทุกคนตัวนี้มันจะมีตัวนี้อยู่ นี่นี่ข้างหน้าสามารถเอาอะไรไปห้อยไปเกี่ยวมันได้นะ สวยดีนะดีไซน์ แล้วก็กันตรงนี้เป็นผ้าแบบกันน้ำนะทุกคน น้ำไม่ไม่ซึมเข้าแน่นอน อ่า เรามาดูช่องข้างในกัน ช่องข้างในมันจะมีนี่ปุ๊บ เปิดมาช่องข้างหน้าเป็นแม่เหล็กนะทุกคน นี่เห็นปะอ่า ตรงนี้เป็นแม่เหล็กสามารถเก็บพวก มือถือ หรืออะไรพวกนี้ไม่ไม่ไม่แนะนำให้เป็นของหนาๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นของที่หนามากเนี่ย ตัวแม่เหล็กอ่ะมันจะปิดไม่ได้สนิท เดี๋ยวผมหยิบของมาให้ดู โอเคทุกคนก็เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่พวกของเล็กๆให้ดูอย่างตัว เอ่อ power bank ของ Apple นะ ที่มันขนาดไม่ใหญ่มากทุกคน พอเราใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย จริงๆมันก็เหลือพื้นที่อีกนะ แต่ว่าไม่แนะนำให้ใส่เยอะเนี่ย แม่เหล็กเขายังปิดได้อยู่ มันก็ยังปิดมิดชิดอยู่นะครับทุกคน แต่ถ้าเกิดเราเอาของที่มันใหญ่ ใส่เมื่อไหร่เนี่ยครับ คือถามว่ามันใส่ได้ไหม มันใส่ได้ทุกคนสำหรับใครที่แบบว่าอยากอยากพกเนี่ย แต่ข้อเสียของมันก็จะมีอยู่ที่ว่าอย่าง iPhone สิบสี่ Pro Max ที่ผมใช้อยู่กับใส่เคสที่ค่อนข้างหนา ตัวแม่เหล็กมันมันไม่ปิดให้นะครับ เพราะว่าความหนาเนี่ยมันทำให้มันตุงนะ เห็นปะแม่เหล็กมันจะปิดให้ไม่ได้ ดังนั้นก็ใครอยากเก็บของอะไรที่มันมิดชิดนิดนึงก็ไม่ต้องใส่ไม่ใหญ่มากนะครับ เล็กๆมันถึงแม่เหล็กปิดได้ แต่ต่อมาช่องนี้ครับทุกคน แล้วก็ ผมรีวิวให้ดูนี่ก่อนดูหูจับเขาเป็นไงดีนะ เนี่ยเขาทำหูจับมาดี เปิดมาปุ๊บ อันนี้ก็เป็นช่องใหญ่ แต่ก็ไม่ก็มันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนะทุกคน มันก็ไม่ได้ใส่อะไรที่เยอะเท่าไหร่นะ มันเหมาะสำหรับแบบว่า เออเดินห้างชิวๆพกของแบบนิดหน่อยเลย แค่มือถือเป๋าตัง power bank หรืออาจจะเป็น AirPods อะไรเงี้ย เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดู อันนี้สมมติผมพกมือถือนะทุกคน อ่าไม่อยากเอามือถือใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงก็เอามือถือใส่ไว้ในนี้ได้เลยปุ๊บ เนี่ย เห็นปะ มันก็จะปิดซิปได้ ปึ๊บ เนี่ย มันก็ดูดีนะครับทุกคน แล้วก็ช่องหน้าก็เอา power bank ใส่พกมือถือ power bank สองอันจบง่ายๆเรียบๆนะครับ นี่ ทุกอันนี้ปิดได้แล้วแบบดูดูดูความความบางของมันทุกคน ความบางของกระเป๋านะครับ เมื่อเราใส่ไม่เยอะแล้วพอเราเอ่อมาดูกันตรงสายเนี่ย ตัวสายเนี่ยเขาเป็นเส้นเลยทุกคน มันไม่ใช่เป็น แบบที่ผมให้ดูอันตะเกียเออ แล้วก็การการปรับการปรับสายเอ่อการปรับสายสั้นยาวทุกคนปรับง่ายมาก เนี่ยเห็นตัวนี้ไหม กดกดหนึ่งแล้วก็ลูดขึ้นลูดลงเนี่ย มันก็ปรับความยาวแล้วอะปรับง่ายสุดๆ ชอบมากๆ แล้วก็มีตัวแผ่นรองบ่ามาให้นะครับทุกคน แต่งลุคอ่าแต่งลุคแบบสีดำนะเข้ากับเสื้อสีดำเนี่ยสวยมากๆ ผมลองใส่มาแล้ว และเป็นตัวที่ผมใช้บ่อยมากๆนะครับทุกคน เดี๋ยวผมมาลองสไลด์ให้ดูดีกว่าว่ามันจะเป็นอย่างไร ปึ๊บน่ะ เมื่อเราสะพายนะทุกคนมันก็จะประมาณนี้ เห็นปะ มันมันมันไม่ใช่กระเป๋าอะไรเทอะทะสะพายเหมือนไม่สะพายทุกคน สวยมากๆนะกระเป๋าใบนี้พกแบบ พกนิดหน่อยอ่ะเออพกไม่เยอะกระเป๋าใบนี้มันเป็นอะไรที่แบบ ชิลๆอะครับ แต่งลุคคลาสสิกอะไรอย่างนี้นะ <laughs> นี่แล้วก็เดี๋ยวผมลองปรับสั้นยาวเนี่ยปึ๊บปรับสั้นเห็นไหม เนี่ยกดปรับไม่ถึงสองวิอะทุกคนมันก็ปรับได้แล้วอะอยากปรับสั้นปรับยาวเมื่อไหร่ก็ได้ กับบางกระเป๋าเนี่ย ที่ต้องใช้เวลาปรับแล้วเราจะขี้เกียจปรับเอ้ย ยาวไปช่างมันเถอะอดทนเอาหน่อยขี้เกียจปรับนะครับ แต่อันเนี้ยแบบ อยากสั้นปุ๊บนี่สะพายอย่างนี้ คล่องแคล่วนะครับ อยากยาวหน่อยชิวๆโอเคนี่แบบนี้ เป็นไงชิวๆทุกคนหยิบของก็ power bank ปุ๊บ เอามือถือ ปึ๊บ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 เล่นเสร็จก็เก็บเข้ากระเป๋า ชึบจบง่ายนิดเดียว แล้วข้อดีของข้างหน้าตัวนี้นะครับทุกคน หรือไม่ว่าจะเป็นส่วนอื่นก็ตามเนี่ย ตัวเนี้ยอย่างอย่าง AirPods ผมเนี่ยมีที่เกี่ยวใช่ปะ ถ้าไม่อยากให้กระเป๋าตก <laughs> ผมก็มาพกอย่างนี้ จบง่ายมากๆนะครับ อืม ประมาณนี้กับกระเป๋าของ NIID นะครับทุกคนตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ ก็แล้วแต่ที่ว่าใครจะหาได้ในราคาไหนนะครับ กับช่วงโปรโมชั่นอะไรพวกนี้ก็ สามารถสั่งซื้อได้นะครับที่ช่องทาง Shopee นะครับทุกคนร้าน I Love to Go นะฮะตัวนี้ก็ขายอยู่นะครับ ก็ใครอยากได้ไปหาซื้อกันนะ ผมที่ผมเห็นมันมีอยู่ สอง สี สีขาวกับสีดำนะครับ แล้วถ้าเกิดใครคิดว่ากระเป๋าใบนี้เล็กไปนะทุกคน มันมีอีกไซส์หนึ่งที่ขนาดใหญ่กว่านี้นะ มันน่าจะเพิ่มมาประมาณเนี้ย แต่ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้ แต่ว่าตัวนั้นอ่ะสายมันจะไม่ใช่ เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้ใหญ่หน่อยก็ต้อง ก็ต้องยอมเป็นสายสะพายที่มันแบบหนาเตอะหน่อย อย่างนั้นเอง แต่ว่าทรงมันจะประมาณนี้เลย สวยๆประมาณนี้กันน้ำ กันน้ำผมว่ากันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับกระเป๋าใบนี้ก็ขออนุญาตรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะจ๊ะ ใน Shopee รีบไปกดกันเลยนะครับทุกคน ส่วนวันนี้ไปละ บ๊ายบาย